สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ วิธีการทำใบ แกะเกาะเคาะเกา เอาความจริง สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ ค่ำคืนนี้นะครับจากการที่ ได้พูดคุยแล้วก็ ทั้งแกะทั้งเกาะทั้งเคาะทั้งเกานะครับ เอาความจริงต่างๆจากเพื่อน ที่อยู่ระยองก็ดีจันทร์ก็ดีนะครับแล้วก็ปาจีนก็ดีหลายๆที่นะครับ คือกว่าจะรู้ข้อมูล ล้วงลึกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อให้เพื่อนสมาชิกครับ ผมก็เลยรวบรวมมาเพื่อเป็นสูตรเด็ดเคล็ดไม่ ลับวิธีการทำใบนะครับ เพื่อนสมาชิกครับจากที่ เราได้ปลูกทุเรียน แล้วมันไม่ตาย แล้วมันก็เจริญเติบโต ได้ดีด้วยสูตรปุ๋ยนู่นนี่นั่น ผมมีวิธีการ ที่จะช่วยส่งเสริมให้ทุเรียนนะครับ มีการเจริญเติบโตโดยเฉพาะอาหารทางใบอย่างนี้ครับ <coughs> สูตร ที่ผมจะนำมาเพื่อที่จะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบนะครับ ก็คือ สูตรทำใบนะครับจากหลายๆสวนที่ เขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับแต่ผมก็พยายามรวบรวมทั้งแกะทั้งเคาะ ทั้งเกาะทั้งเกาเอาความจริงเหล่านั้นนะครับมาฝากเพื่อนๆสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่อย่างนี้นะครับว่า อาหารทางใบนะครับ ค่อยๆดูนะครับค่อยๆไปด้วยกันนะครับ อาหารทางใบ ที่ เราจะรวมนะครับ ผสมผสานเพื่อที่จะฉีดทางใบให้เขานะครับ คือมีองค์ประกอบอย่างนี้ครับ ฮอร์โมน นะครับเนี่ย ฮอร์โมนพืช ฮอร์โมนพืช ฮอร์โมนพืชนี้ประกอบไปด้วยอาหารรองเสริม แคลเซียมโบรอน ถ้าเป็นไปได้ขอให้มีซิลิก้าหรือซิลิคอนนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ธาตุสังกะสี ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นไปได้นะครับขอให้มีธาตุกำมะถัน ข้อที่สี่สาหร่ายทะเล ซึ่งเป็น ส่วนที่จะให้ไซโตไคนินนะครับ ห้า กรดอะมิโน สิบเก้าชนิดหรือยี่สิบชนิดขึ้นไปนะครับหก ฮอร์โมนพืชก็คือจิบเบอเรลลินออกซินไคโตซานนะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับในในข้อนี้ใน ในข้อที่หกนี้นะครับ อันนี้คือส่วนผสมนะครับ ในส่วนที่หนึ่ง ส่วนผสมส่วนที่สองคือปุ๋ยเกล็ดครับ เพื่อเร่งในการที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็ใบเขียว ก็คือ สูตรปุ๋ยเกล็ดนะครับ สิบห้า สิบเอ็ด ห้า บวก ที อี ที อี นี่คืออาหาร รองอาหารเสริมนะครับ หรือจะเป็นสูตร สิบแปด หก สิบสอง บวก ที อี หรือจะเป็นสูตร สามสิบ สิบ สิบ บวก ที อี หรือจะเป็นสูตร สามสิบ ยี่สิบ สิบ บวก ที อี หรือจะเป็นสูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ บวกแคลเซียม สูตรนี้นะครับจะมีไนโตรเจนอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกกับแคลเซียม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น สูตรใดสูตรหนึ่งนะครับเนี่ย ครับสูตรใดสูตรหนึ่ง นะครับข้อนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเอาทุกสูตรมารวมกันนะครับ สูตรใดสูตรหนึ่งเลือกเท่าที่เราหาได้นะครับ หรือเท่าที่เรามีนะครับ ฮอร์โมนพืชช่องนี้บวกกับปุ๋ยเกล็ดนะครับสูตรใดสูตรหนึ่งช่องนี้บวกอะมิโนนะครับ <laughs> ไม่ใช่ อะโทนิกนะครับอะโทนิก เอ๊ะทำไมผมจึงให้ความสำคัญกับอะโทนิก และปุ๋ยเกล็ดและฮอร์โมนเดี๋ยวค่อย พูดถึงรายละเอียดนะครับอะโทนิก ผมไปดูในรายละเอียดแล้วก็ศึกษาข้อมูลนะครับทางฝ่ายวิจาวิชาการก็บอกว่าอะโทนิกเนี่ยหนึ่งช่วยเจริญเติบโตช่วยเจริญเติบโตในพืชหมายถึงว่าทั้งราก ทั้งโคนทั้งกิ่งทั้งก้านทั้งใบทั้งยอดนะครับเนี่ยคำว่าช่วยเจริญเติบโตสองช่วยดูดอาหารได้ดีขึ้นนะครับ หมายถึงว่าเวลาเราฉีดไปเนี่ยทำให้รากเขามีการเจริญเติบโตและแข็งแรงแล้วก็สามารถดูดซับอาหารธาตุต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ข้อสาม ช่วยสร้างรากฝอยนะครับ รากฝอย ซึ่งเป็นรากหาอาหารและรากอากาศนะครับ พอฉีดอะโทนิกเข้าไปช่วยสร้างรากฝอยเพิ่มมากขึ้นทำให้พืชเจริญเติบโตนั่นเองนะครับข้อที่สี่ ช่วยยืดเกสร อันนี้สำหรับ ทุเรียนที่ มีดอกมีเกสร แล้วกำลังจะทำผลผลิตนะครับข้อห้าช่วยให้ขั้วเหนียว ขั้วขั้วใบขั้วดอกขั้วผลอันนี้ก็สี่กับห้านี้อาจจะไม่ไม่ไม่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับทุเรียนมือใหม่นะครับแต่ขอให้ทราบว่า อะโทนิก มีประโยชน์ตามข้อหนึ่งถึงข้อห้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ วิธีผสมครับ วิธีผสม วิธีผสมจาก ที่เป็นฮอร์โมนพืชและปุ๋ยเกล็ดและอะโทนิกนี่แหละครับวิธีผสมนะครับ วิธีผสม ให้ผสมธาตุรอง นะครับอาหารรอง และอาหารเสริมก่อนนะครับ คนให้ละลายน้ำถ้าสมมุติว่าใส่ใส่น้ำยี่สิบลิตรก็คนในน้ำยี่สิบลิตรถ้าคนกับน้ำ สิบลิตรก็น้ำสิบลิตรนะครับ อย่างเดียวไปก่อนนะครับ แล้วก็เติมนะครับพอพออาหารรองเสริมละลายแล้วก็เติมแคลเซียมโบรอนแล้วก็คนให้ละลายเช่นกันและหลังจากนั้นก็ใส่ ธาตุเดี่ยวนะครับธาตุเดี่ยวที่ที่เป็นธาตุสังกะสี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับเท่าที่เรามีแต่ไม่ควรเกินนี้นะครับไม่ควรเกินนี้ เพราะเพราะว่าอะไรเพราะมันมีอยู่ในอาหารรองอาหารเสริมอยู่แล้วครับเอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอ นะครับเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็คนให้เข้ากันหลังจากนั้นเติมอะโทนิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เติมสาหร่ายทะเลก็คนให้เข้ากันอีกนะครับ แล้วก็เติม กรดอะมิโน นะครับ แล้วก็คน ให้เข้ากันนะครับกับน้ำที่เรา ที่เราเตรียมไม่ว่าจะเป็นห้าลิตรสิบลิตรหรือยี่สิบลิตรก็แล้วแต่นะครับท้ายสุดนะครับให้เติมปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเกล็ดสูตรใดสูตรหนึ่งของของสูตรเหล่านี้นะครับเนี่ย ให้เติมปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับมีวงเล็บอยู่ผสมละลายด้านนอกก่อนก่อนเทลงไปไม่ควรใส่ปุ๋ยเกล็ดลงไปในห้าลิตร สิบลิตรหรือยี่สิบลิตรอยู่ในส่วนของแรกๆนี้นะครับเนี่ย ปุ๋ยเกล็ดให้ผสมน้ำหนึ่งลิตรก่อนนะครับคนจากข้างนอกไปก่อนนะครับเพราะว่ามันทำปฏิกิริยาถ้าใส่ลงไปตรงๆเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับ กับธาตุอาหารเสริมรองพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นปุ๋ยเกล็ดเนี่ยมันมีความเข้มข้นจัด จึง ผสมกับน้ำละลายด้านนอกแล้วค่อยเทลงไปนะครับเนี่ยใส่น้ำหนึ่งลิตรแล้วก็ผสมให้เขาละลายก่อนแล้วครับแล้วค่อยเทลงไปในถังถังที่เราเติมไปก่อนหน้านี้นั่นคือเทคนิคนะครับ สุดท้ายนะครับ ใส่สารจับใบสุดท้ายนะครับเนี่ย ฉีดพ่นทุกๆนะครับเนี่ย สิ่งที่เราผสมเติมลงไปนี่นะครับ ให้ฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นทุกๆสัปดาห์หรือ อย่างนานไม่เกินสิบวันนะครับ เนี่ย ช่วงนี้แหละครับเนี่ย สามารถพ่นได้ทุกช่วงอายุใบนะครับไม่ว่าจะเป็นใบผลิแดงใบ ยอดหางปลาทู ใบดาบใบอ่อนใบเพสลาดหรือใบแก่นะครับเนี่ย สูตรนี้ฉีดได้ทุกช่วงใบนะครับเซียนเขาบอกมาแบบนี้ ข้อคอมเมนต์อีกนะครับช่วงใบเพสลาดนะครับหลังจากที่สูตรนี้ผ่านไปแล้วนะครับถ้าเป็นช่วงของใบเพสลาดนะครับ ให้เติมฉีดด้วยอาหารรองเสริมบวกแมกนีเซียมบวกธาตุสังกะสีบวกแคลเซียมโบรอนนะครับอันนี้เสริมเติมให้ ใบเพสลาด ให้มีสีเขียวเข้มนะครับตัวนี้ นะครับประมาณนั้น และข้อสุดท้ายนะครับ ทั้งหลายทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะฉีดยอดใบ อายุใบแบบไหนอย่างไรนะครับข้อควรระวัง ยอดผลิแดง หางปะทู ใบดาบใบอ่อนนะครับที่จะต้องมีการป้องกัน ในเรื่องของ เพลี้ย หนอนแมลงอะไรต่างๆนะครับเนี่ย คือให้ฉีดตาม อายุใบประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยอดผลิแดงหางปะทูใบดาบใบอ่อนส่วนใบแก่ใบเพสลาดไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีมีแต่เชื้อราอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันไปเป็นแก่คือมันเป็นใบแก่แล้วนะครับพวกหนอนพวก เพลี้ยต่างๆมันจะไม่ลงนะครับยกเว้นเชื้อราอย่างนี้เป็นต้นนี่คือสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับของเซียนทุเรียนจันทบุรีบอกนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ จากสิบนาทีที่ผม แนะนำสูตรเด็ดเคล็ดลับ อย่าเพิ่งลันหนีนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมด ในแต่ละสูตรในแต่ละเรื่องมันจะมี สูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่นะครับอย่างนี้ครับเพื่อนสมาชิก ผมให้ข้อสังเกตแล้วก็ ข้อที่ ให้ความสำคัญอย่างนี้ครับที่ผมวงเล็บเนี่ย มันมีความหมายครับมีความหมาย ถ้าทำอย่างนี้นะครับหมายถึงว่าเอาสูตรอย่างนี้ทั้งหลายทั้งมวล เอาไปฉีดนะครับ มันอาจจะไม่ดีหรืออาจจะไม่มีประโยชน์ เหมือนกับที่เซียนเขาบอกมานะครับเพื่อนสมาชิก ให้ใจเย็นนิดนึงนะครับว่ามันมีอะไรที่มันมีเทคนิคมีเคล็ดลับที่สวนเขา ที่เขาไม่บอกนะครับผมพยายามทุกวิถีทางแล้วนะครับ มันเป็นสูตรที่ มันอาจจะเป็นความลับของแต่ละสวนแต่ละ ที่ นะครับ เป็นสูตรเคล็ดลับยังไงอย่างนี้ครับเพื่อนสมาชิกว่าฮอร์โมนพืชเนาะ อาหารรองเสริมนะครับเนี่ย เรายังไม่รู้เลยครับว่าอาหารรองเสริมเนี่ยในแต่ละธาตุ ไม่ว่าจะเป็นธาตุรองหรือ หรือจุลธาตุนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือมีธาตุ รอง ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมหรือกำมะถันอันนี้เป็นธาตุเสริมก็คือจุลธาตุนั่นเองนะครับ คือจุลธาตุมันก็จะมีสังกะสี แมงกานีสธาตุเหล็กธาตุทองแดงนู่นนี่นั่นนะครับ เขาไม่ได้บอกนะครับเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าในแต่ละธาตุมีกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับนี่คือความลับที่ผม ที่ผมไม่สามารถที่จะบอกเพื่อนสมาชิกได้เขาก็บอกแค่หลักอย่างนี้นะครับเนี่ยนี่คือหลักการโดยทั่วไปนะครับ เช่นข้อสองครับ แคลเซียมกับโบรอนเนี่ยเขายังไม่ได้บอกเลยครับว่าแคลเซียมเนี่ยสิ่งที่ ฉีดลงไปหรือผสมลงไป เป็นเป็น ประเภทเกล็ดหรือประเภทน้ำนะครับหรือจะเป็นคีเลตนะครับเนี่ยหรือเป็นธาตุเดี่ยวเขาก็ไม่บอกนะครับนี่คือสิ่งที่ผมไม่สามารถที่จะ นำเอามาให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบนะครับเนี่ย คือเขาไม่บอกนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีซิลิคอนซิลิก้าก็ตามนะครับเนี่ยแคลเซียมโบรอนบางที อาหารพืชเนี่ยเขาจะผสมแคลแคลเซียมกับโบรอนแต่บางที่เขาก็มีแคลเซียมต่างหากโบรอนต่างหากอย่างนี้เป็นต้นแต่เขาบอกว่าแคลเซียมโบรอนนะครับหรือแคลโบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือเขาไม่บอกในในในสิ่งละเอียดเหล่านี้นะครับข้อที่สามก็เช่นกันสังกะสีอันนี้ผมหามาได้นะครับ ผมหาข้อมูลผมเจาะข้อมูลมาได้ครับสังกะสี เขาบอกว่าอาจจะเป็นเก้า คือ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ขอให้มีธาตุกำมะถันเนี่ย นะครับเนี่ยธาตุกำมะถันมันจะทำให้ใบเขียวเข้มนะครับเนี่ย คือประมาณนี้ ก็ให้เพื่อนสมาชิกหา ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ ถ้า ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับหมายถึงว่ามันเป็นธาตุคีเลตธาตุเดี่ยวนะครับเพื่อป้องกันหรือว่าเพื่อฉีดพ่นในกรณีที่ว่ามันขาดแล้วอันนี้คือเป็นลักษณะฮอร์โมนเพื่อป้องกันนะครับเขาก็จึงใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนี่คือเคล็ดลับนะครับ ข้อที่สี่สาหร่ายทะเลเขาก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นสาหร่ายทะเลสกัด สกัดเย็นสกัดร้อนนะครับเนี่ยแต่จริงๆสาหร่ายทะเลเนี่ยมันก็มีสารไซโตไคนินนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าสกัดแบบไหนอย่างไรหรือมีกี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อห้าก็เช่นกันครับอะมิโน มันมีสิบเก้าชนิดหรือยี่สิบชนิดเนี่ยประมาณนี้เราก็ยึดเอาสิบเก้าหรือยี่สิบประมาณนี้ก็พอนะครับคือกรดอะมิโนแต่เขาไม่ได้บอกยี่ห้อนะครับสาหร่ายทะเลก็เช่นกันนะครับ ข้อที่หกจิบเบอราลินออกซินแล้วก็ ไคโตซานนะครับเนี่ย เขาก็ไม่ได้บอกมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับข้อนี้ เพราะว่าจิบเบอราลินออกซินหรือไคโตซานเนี่ยบางทีมันอยู่กับอะมิโนสาหร่ายพวกนี้อยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรก็ถ้ามีก็ดีนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับสูตรปุ๋ยก็เช่นกันที่ผมทำดาวนี่ครับเพื่อนสมาชิกดาวสามดาวเนี่ยเพื่อที่จะให้ทราบว่าคือปุ๋ยเกล็ดเนี่ย ในแต่ละสูตรเนี่ยมีความต่าง ความต่างแบบไหน สูตรตัวเลขนี้ก็ต่าง แต่ที่ต่างมากที่สุดคือ ที อี ครับ ที อี ก็คือธาตุอาหารรองอาหารเสริม เรายังไม่รู้เลยว่า มันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างแคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน ธาตุเหล็ก ธาตุ ธาตุแมงกานีสนะครับเนี่ย มันไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ แต่เขาบอกว่ามันบวกด้วย ที อี ที อี เฉยๆนะครับเนี่ยนี่คือเคล็ดลับที่เขาไม่บอกนะครับ อย่าง สิบห้าจุดศูนย์ ก็คือรู้อยู่แล้วนะครับว่ามีไนโตรเจน สิบห้า แล้วก็มีแคลเซียม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ย เขาเน้นไนโตรเจนสูงนะครับเนี่ย ส่วน สิบเอ็ด เนี่ย เขาต้องการที่จะหลบฟอสฟอรัสลงทางดินนะครับ ก็เลยมาฉีดทางใบ อันนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยฟอสฟอรัสเขากลัวสะสมอยู่ในอยู่ในดินเขาก็เลยเอาขึ้นทางใบอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ย นั่นคือเคล็ดลับนะครับสิ่งที่ สิ่งที่เซียนนะครับที่เขาไม่ได้บอกนะครับ เพราะฉะนั้น บางทีบางท่านที่ดูเผินๆนะครับอ๋อฮอร์โมนพืชมีอาหารเสริมรองแคลเซียมนู่นนี่นั่น แล้วปุ๋ยเกล็ดนู่นนี่นั่นเอาสูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้ แล้วอะโทนิก อะโทนิกมันก็มีหลายหลายบริษัทหลายยี่ห้อนะครับอะโทนิกเนี่ย นะครับอะโทนิกก็มีหลายยี่ห้อนะครับเนี่ย มันมียี่ห้อที่ได้มาตรฐานกับยี่ห้อที่ ที่เพื่อเป็นคู่แข่งเพื่อนสมาชิกลองเอ่อลอง เข้าไปศึกษาดูก็แล้วกันนะครับ ผมจะไม่บอกนะครับเนื่องจากว่าถ้าพูดไปแล้วนะครับบริษัทอื่นๆที่ที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาคอมเมนต์ด่าเดี๋ยว เพราะว่าเขาขายขายไม่ได้ประมาณนี้นะครับส่วนสูตรปุ๋ยก็ ก็เช่นกันนะครับมันมีสูตรเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยไปดูที่ ที อี ที อี อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย มันไม่รู้หรอกครับว่ามันมีปุ๋ยหลายบริษัทเยอะแยะไปหมดนะครับแต่เขาไม่ได้บอกฝั่งนี้ก็เช่นกันครับเพียงแต่เขาบอกหลักการคร่าวๆประมาณนี้ครับเพื่อนสมาชิก ให้แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันแล้วก็ลองลองไปทดลองใช้นี่คือสูตรสำเร็จของ สวนเซียนทุเรียนจันทบุรีนะครับ ก็คือสูตรประมาณนี้นะครับและวิธีการประมาณนี้ก็ถือว่าเขาบอกมาได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ หกสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบอกนะครับที่ผมพยายามแกะ เกาะข้อเก่านะครับทั้งแกะ คือแกะเอาข้อมูลนะครับดูในคลิปดูใน หลักวิชาการนู่นนี่นั่นเกาะพยายามเกาะติดสนามทุกสวนนะครับที่เขาลง YouTube นะครับผมจะดูทุก YouTube YouTube ละไม่ต่ำกว่าสิบรอบขึ้นไปเพื่อที่จะเกาะ ติดสนามนะครับว่า เอ่อเวลาเราฟังหรือเวลาเราดูเขาเราได้อะไรจากเขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับเคาะก็คือเคาะจากเพื่อนจากคนที่เรารู้จักหรืออาจจะเป็นผู้ที่ขายปุ๋ยอย่างนี้เป็นต้นผมพยายามที่จะเอาสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็เกาเกาจาก ที่ผมลงพื้นที่นะครับในแต่ละสถานที่ต่างๆค่อยๆแกะ แงะเอาเอามาผสมผสานนะครับแล้วก็สรุปเป็นสูตรปุ๋ยสูตรอาหารเสริมทางใบให้เพื่อนสมาชิก ได้ไปใช้สำหรับสวนทุเรียนของเพื่อนสมาชิกอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้เพื่อนสมาชิก คงจะคิดวิเคราะห์แล้วก็เลือกเอาเลือกใช้ ในสวนทุเรียนของท่าน หวังเป็นประโยชน์อย่างยิ่งไม่มากก็น้อย จากการที่สูตรต่างๆเหล่านี้ผมไม่เคยทำลงแล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เปิดเผยนะครับเพราะหยุด สองสาม วันติดต่อกันผมก็มีสิ่งเหล่านี้มาฝากเพื่อนสมาชิกก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ